นั่นน่ะขอแต่คำหนึ่งครับนี่โดนโอ้โห
ทำเถอะ ไม่เป็นไรหรอก
ปุ๋ย
น้าสำเข้าพรรษา
เข้าพรรษาแต่ทำไมตอนเช้ามันทำไมไม่เดินใส่บาตร
<laughs>
เดินบิณฑบาตฮะ เดินบิณฑบาต
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกัน
นี่
นี
เดี๋ยวเราออกพรร่ษากันเดี๋ยวคุยกันได้แล้วอ่ะ
นี
แน่จ่ริงออกพรรษาที่เราอ่ะ
ออกกันดีไหมเหรอ
เฮ้ยไม่ฮะ
อ๋อ
ไม่ได้งี้พระเขายังดูเลิกศึกนะ
เออโอเคครับ
กินมั่วซั่วจะบ้าบอขึ้นมา
บ้าบอ
เดิน
อ๋อต้องหาวันหาวัน
วันบวชอะวันไหนก็ดี
สะพายถุงปุ๋ยเดินคนเดียวเองที่บ้านแล้วกู
แต่วันศึกก็ไม่ได้บางคนถ้าจะบวชต้องดูวันศึกไว้ก่อนนะ
ถือไม่ชายอัน
เดี๋ยวบวชแล้วศึกไม่ได้เลยตาห่าเลย
เต้นยับยับยับทำหาเรื่อง
อันนี้เราไม่ได้สาบานเราถือสัจจะของเรา เราปฏิญาณตนเราไงว่าเราจะหยุดเหล้าเข้าพรรษา
เอ๊ะจำได้ว่าปีนั้นเข้าพรรษานะแต่กินพญานาค
มันไม่ใช่มันเบาหน่อยไง
เอ้าพญานาค
แต่
มันเป็นยานั่นน่ะ
ก็อยู่
เป็นยา
พญานาคเขาก็อยู่ในพระพุทธศาสนาไง
ใช่
จะได้ไง
<laughs> ใช่ถูก
ก็คือ ได้
โดนซะแล้วโดนเล่นซะแล้ว
ไม่เป็นไร
มันเป็นยาชูกำลังพยาเขาไม่เรียกว่า
เนอะเป็นยา
เหล้าไม่เรียกแอลกอฮอล์
สองขวดสามขวด
ไม่ใช่สารเสพติด
เมาอ่ะ
นอนตาลอย
ไม่
กินไปเมาเหมือนกันนะพวกเนี้ย
เมาตะกี้ยังไม่ถึง
เออ
ก็ว่าไอ้กินแค่องคุลีไหม เราใส่แมงฟ้าองค์
ไปปั๊บ บาทองค์ใหญ่
เอ้แม่งสองขวดทั้งขวดไม่ยอมเต็มสักทีไม่ยอมเต็มหนึ่งองคุลีที
ใช่นิดเดียว องคุลีเดียวเนี่ยนะแค่นี้โอ้โหคิดดูว่าฝาองค์ฝาบาทนี่
เอา แค่ถาดก็พอแล้ว
โอ้ เนี่ยลูกนี้ก็เยอะแล้วเนี่ยขวดหรือเปล่าขวดน้อยพอเปล่าเนี่ย
ก็มัง แค่นี้ก็
แค่นี้ก็ขวดน้อยเลย
ไม่ถึงหรอก
ไม่หมดเลยเนาะ
ขวดใหญ่
ดอกได้แต่องคุลีเดียวนะโอ้โห
นอนเฝ้าถาดเองทีนี้
เอาขอแต่คำหนึ่งครับเนี่ย
แต่ทำได้มันก็ดี
นั่นน่ะขอแต่คำหนึ่งครับนี่โดนโอ้โห
ทำเถอะ ไม่เป็นไรหรอก แค่3 เดือนเองไม่เท่าไหร่
อุ้ย
อะไร